สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์วันหิมะตกค่ะ มาเล่นหิมะด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มาเล่นหิมะด้วยกันสวัสดีทักทายทุกๆ user ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้อยคนสวยรบกวนพี่ต้อยแชร์เข้าห้องเก่งอังกฤษให้พี่พัดหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะคุณนกสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกๆ user ค่ะ มาเล่นหิมะด้วยกันค่ะ หิมะขาวสะอาดขาวโพลนเลยหิมะกำลังตกค่ะเพื่อนๆสวัสดีทักทายจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้ลบหนึ่งองศาค่ะสวัสดีค่ะน้องตังเมสวัสดีค่ะ ยังปั้นไม่ได้ค่ะ แค่เอาหิมะมากองรวมกันเฉยๆยังปั้นไม่ได้นะ ปั้นหิปั้นตุ๊กตาหิมะยังไม่ได้ค่ะ แต่แค่เอาหิมะมากองกองเฉยๆนะ จะปั้นได้วันพุธค่ะเพื่อนๆ ชอบหิมะขาวสะอาดดีนะเพื่อนๆเนาะ ชอบความสวยชอบความขาวของหิมะค่ะ วันนี้วันจันทร์ยังปั้นไม่ได้ต้องรอวันพุธค่ะ ยังปั้นตุ๊กตาหิมะไม่ได้นะต้องรอวันพุธค่ะ สวัสดีทักทายวันหยุดสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่สวัสดีวันหยุดนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ เตรียมพร้อมมากค่ะเพื่อนๆวันนี้ใส่เสื้อสี่ตัวเตรียมพร้อมมาก ชอบความสุขชอบความสนุกในนอร์เวย์ค่ะ เป็นคนชอบความสุขในนอร์เวย์มากๆ เพื่อนๆดู ต้นคริสต์มาสนะคะ หิมะเกาะอยู่ที่ต้นคริสต์มาสค่ะ ยังปั้นตุ๊กตาหิมะไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะคุณแก้ว ขอบคุณหัวใจส้มจากคุณแก้วขอบคุณค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ วันนี้ลบหนึ่งองศาที่นอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลบหนึ่งองศาที่นอร์เวย์ ขอบคุณค่ะ คนแก้วบอกว่าสวยงามมาก How's the weather in Australia คะ คุณแก้วอากาศที่ออสเตรเลียเป็นยังไงบ้าง เตรียมพร้อมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชุดพร้อม <laughs> รองเท้า winter shoes พร้อม พร้อมเล่น เพราะว่าหิมะตกเมื่อคืนนี้ค่ะ หิมะตกตอนกลางคืนเช้ามาก็ขาวแบบนี้เลย เช้ามาก็ขาวแบบนี้เลยนะคะ หิมะตกตอนกลางคืนและตกเงียบมากเลยค่ะ หิมะตกตอนกลางคืน หิมะตกเงียบมาก ไม่ได้ยินเสียงหิมะเลยนะเพื่อนๆ หลับลึกหลับสนิทไม่ได้ยินเสียงหิมะตอนกลางคืน เป็นคนชอบค่ะเพื่อนๆ ชอบเล่นหิมะ ไม่หนาววันนี้ใส่เสื้อสี่ตัวไม่หนาวค่ะ เกงเกงก็หนานะวันนี้กางเกงหนาค่ะ แล้วก็พัดจะชอบลงรูปเล่นหิมะแบบนี้นะเพื่อนๆ พัดชอบลงรูป เล่นหิมะเอ่ยภาพนิ่งเอ่ย วิดีโอเอ่ย แล้วทีนี้ ลูกหลานสามีเขาอยู่อีกเมืองหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ลูกหลานสามีเขาอยู่อีกเมืองหนึ่งเขาชื่อเมืองเลวองงี้ ที่ล่องเลวองงี้ยังไม่มีหิมะค่ะ แล้วเขามาเห็นบ้านพัดแบบนี้เขาบอกว่า เดี๋ยววันพฤหัสมาหา <laughs> ลูกสาวกับหลานบอกว่า เดี๋ยววันพฤหัสมาหาคุณยายนะ จะมาเล่นหิมะกับคุณยาย <laughs> หลานสามคน ลูกสาวคนโต เขาก็เลยคุยกับพ่อเขาว่าป๊าป๊าเดี๋ยววันพฤหัสเจอกัน <laughs> ลูกหลานอยากมาเล่นด้วย เพราะว่าที่นี่หิมะตกบ่อย ที่สตันเชนะคะ ที่นี่ชื่อเมืองสตันเชนอร์เวย์ หิมะจะตกบ่อยมาก แล้วก็บ้านลูกสาวสามี ขับรถไปหนึ่งชั่วโมง ไม่มีหิมะ แต่อากาศลบเจ็ดองศา แล้วเขาก็เลยบอกนะคะ กับคุณตาว่า คุณตาเดี๋ยววันพฤหัสมาเล่นด้วย <laughs> หลานสามคนหนึ่งเป็นช่วงวันหยุดปีใหม่สองก็คือเอ่อหิมะตก แล้วก็เราสามคนก็จะ ปิ้งย่างกันนะคะ เพื่อนๆจะมีเห็นไหม อันอันที่ปิ้งดำๆตรงนั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวพัด ชี้ตรงไหนดีอ่าเนี่ยที่ปิ้งดำๆอันเนี้ย จะไว้ปิ้งย่างพัดก็เลยบอกสามีว่างั้นเดี๋ยวเราทำบาร์บีคิวกินกันดีกว่าปิ้งย่างกัน กับลูกหลาน ภาคกลางของนอร์เวย์ค่ะคุณแอน สวัสดีค่ะคุณแอนนาทักทายจากภาคกลางของนอร์เวย์นะคะ ทักทายจากภาคกลางของนอร์เวย์เมืองสตันเชนะคะ บ้านลูกสาวสามีก็หิมะยังไม่เยอะขนาดนี้นะ บ้านลูกสามีหิมะน้อยอากาศก็ลบเจ็ดองศาบ้านแม่ย่าหิมะตกเหมือนกันนะแต่ไม่เยอะค่ะที่นี่ตกเยอะกว่า บ้านแม่ย่าอยู่สปาบูบ้านแม่ย่าอยู่สปาบูหิมะก็ตกไม่เยอะนะที่นี่ตกเยอะกว่า สวยไหมเพื่อนๆสวยไหม เป็นคนชอบเล่นหิมะค่ะ เพื่อนๆดูต้นไม้สักก่อนเปิดกล้องหลังให้เพื่อนๆดูวิวนะ ภูเขาหลังบ้านค่ะเพื่อนๆนี่ ภูเขาหลังบ้าน จากที่เคยเป็นสีเขียวกลายเป็นสีขาวแล้วจ้า ต้นคริสต์มาสต้นโปรดนะคะต้นเล็กๆเหมือนตัวพัดเองค่ะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นอร์เวย์ก็เริ่มต้นจากต้นเล็กๆไปก่อนนะ ขาวๆหลังบ้านนะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นสนามหญ้าหลังบ้าน สวยไหมสวยไหมถ้าสวยเคาะจอเคาะใจรัวๆหน่อยค่ะ ธรรมชาติสวยๆที่นอร์เวย์ใครชอบเคาะจอเคาะใจรัวๆกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ สวยมากเลย ทางเหนือ จริงเหรอ ทางเหนือของนอร์เวย์ลบสามสิบเลยเหรอ ที่นี่ลบหนึ่งองศานะคะที่นี่วันนี้ลบหนึ่งองศาค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นโรงจอดรถเพื่อนๆดูบันได นี่คือบันไดนะเนี่ย นี่คือบันไดค่ะ พัดจะเดินลงไปให้เพื่อนๆดูหนึ่ง สองบันไดนะ สาม สี่ ห้า หกบันไดหกขั้นค่ะเพื่อนๆบันไดหกขั้นค่ะ นี่คือบันไดหกขั้นนะ หิมะปกคลุมเรียบร้อยบันไดหกขั้น หลังบ้านภูเขาหลังบ้านค่ะเพื่อนๆหลังบ้านภูเขาหลังบ้าน สวยมาก สวยมาก โอ้ สวยมาก ดูสิคะขาวมากเลย ขาวมากเลย เพื่อนๆสนามหญ้าดูสิ ดูสนามหญ้าหน้าบ้านซะก่อน ขาวสะอาด ขาวสะอาดมากเลย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เหรอคุณแอนนาลบสิบใช่ไหม อาทิตย์หน้าที่นี่ลบสิบหกองศาค่ะคุณแอนนา อาทิตย์หน้า นะคะสัปดาห์หน้าที่นี่ลบสิบหกองศาค่ะ คุณสามีนั่งเล่นเกมอยู่ในบ้าน เพื่อนๆดูต้นไม้ อันนี้จะเป็นต้นริปส์ของคุณสามีนะคะ ต้นผลไม้ประเทศนอร์เวย์ชื่อต้นริปส์ลูกแดงๆเปรี้ยวๆ อันนี้จะเป็นต้นพลัมหรือต้นลูกพรุนบ้านบ้านเราเรียกเนาะ นอร์เวย์เรียกต้นพลัมแต่ประเทศไทยเราเรียกต้นลูกพรุน นี่ต้นคริสต์มาสมีสองต้น เพื่อนๆทะเลสาบเพื่อนๆมองไม่เห็นทะเลสาบเลยเห็นไหมหิมะตกขาวโพลนเลย ยังไม่เห็นรถมากวาดหิมะนะ ยังไม่เห็นรถกวาดหิมะ แต่เมื่อเช้าเห็นกวาดไปแล้วรอบนึงค่ะเพื่อนๆเมื่อเช้ารถกวาดหิมะมากวาดไปแล้วรอบหนึ่งตอนแปดโมงสี่สิบพัดตื่นหกโมงพัดก็เลยได้ยินเสียงรถนะคะ ธรรมชาติของนอร์เวย์สวยมาก หน้าบ้านสวยมากค่ะ สนามหญ้า เดี๋ยวหลานๆจะมาเล่นตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ หลานๆจะมาเล่นตรงนี้เลยค่ะ เป็นสนามหญ้าบริเวณบ้าน หลานสามคนจะมาวันพฤหัส หลานสามคนจะมาวันพฤหัสค่ะ สวยไหมสวยไหม ใครชอบเล่นหิมะเหมือนกันบ้างขอเสียงหน่อย <laughs> ใครชอบเล่นหิมะเหมือนกันบ้างขอเสียงหน่อย เป็นคนชอบเล่นหิมะ เพื่อนๆจะสังเกตดูพัดเล่นหิมะทุกครั้งเลย <laughs> พัดจะเล่นหิมะหิมะทุกครั้งเลยถ้ามีหิมะตก เพราะว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมพัดมีสมุนไพรใช้สมุนไพรไทยดื่ม เวลาที่เราไม่สบาย แล้วก็พัดก็มียาสามัญประจำบ้าน <laughs> สวัสดีค่ะ น้องแทนนี่สวัสดีค่ะ มาจ้าน้องแทนนี่มาเล่นหิมะด้วยกัน Come to join me นะคะ เชิญเพื่อนๆทั้งแปดสิบล้านคนมาเล่นหิมะด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณโรจินา สวัสดีค่ะ Where are you living คะสวัสดีค่ะ คุณเลดี้ทองหล่อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมว่าเสียงหวานขอบคุณค่ะ ช้ากว่าไทยค่ะ ประเทศนอร์เวย์ช้ากว่าไทยหกชั่วโมงนะคะ ประเทศไทยนำหน้าประเทศนอร์เวย์หกชั่วโมงนะคะ อายุ สี่สิบหก ปีค่ะ อยู่ที่นอร์เวย์ค่ะ สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์นะคะ Good morning from Norway ค่ะป้าไก่ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงของของนอร์เวย์นะ เวลาตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเช้าของนอร์เวย์ พัดก็เลยทักเพื่อนๆว่า Good morning from Norway ใช่สวยเนาะคุณโรจินาสวยเนาะ พัดชอบค่ะ ประเทศนอร์เวย์สวยงาม วิวสวยสะอาดสะอ้านประเทศสงบ ค่าแรงแพง <laughs> ค่าแรงงานนะคะ ค่าแรงงานแพง ประเทศนอร์เวย์มีข้อดีเยอะนะคะ ค่าแรงงานแพงนะคะ เรียนฟรี แล้วก็สวัสดิการดีเรื่องเออการรักษาพยาบาล ร้านขนมจีนเปิดสามทุ่มนะจ๊ะ <laughs> Enjoy your time ค่ะ ขนมจีนพัดเปิดเองขายเอง <laughs> ไม่ใช่พูดเล่น พัดทำขนมจีนให้สามีทานนะคะ กินฟรีกับสามี เพื่อนๆพอพูดถึงสามีปุ๊บพัดจะนึกถึงคอนเทนต์นี้ขึ้นมาค่ะ คือเมื่อวันที่ยี่สิบสามพัดไปทำอาหารไทยห้าอย่างให้ลูก ให้ลูกสาวลูกสาวสามีกินเลี้ยงนะคะ เมื่อวันที่ยี่สิบสามเราไปกินเลี้ยงกันที่บ้าน ลูกสาวสามีชื่อเมืองเลวงเงพัดก็เลยทำขนมจีนลาบหมูผัดกะเพรา ทอดปอเปี๊ยะ สามีชอบขนมจีนน้ำยานะคะกะทิใส่ปลาร้าลูกเขยก็ชอบ <laughs> บ้านนี้ข้อดีคือสามีก็ชอบลูกเขยก็ชอบขนมจีนน้ำยากะทิใส่ปลาร้า ขอบคุณค่ะที่ชมว่าเสียงเพราะขอบคุณนะคะคุณเจนนี่ขอบคุณค่ะ ลูกสาวลูกสาวสามีเล่าให้ฟังว่า วันนั้นเรากินอิ่มกันมากเลยสิบ สิบสี่คนค่ะ เราไปกินเลี้ยงปีใหม่กินเลี้ยงคริสต์มาสที่บ้านลูกสาว สิบสี่คนกินอิ่มกันหมดเลยแล้วก็แต่ลูกเขยคนโตทำงานนะคะลูกเขยทำงานพอเขาเลิกงานมาเขากินขนมจีนเกลี้ยงเลย ขนมจีนวันนั้นเหลือครึ่งหม้อนะเพื่อนๆขนมจีนน้ำยากะทิ แล้วก็พัดทำเส้นขนมจีนทิ้งไว้ให้เขาเขากินหมดเลยอ่ะเพื่อนๆคาดว่าน่าจะ คิดดูน้ำยาขนมจีนครึ่งหม้อนางกินคนเดียวนะ ฝอกินเก่งแต่นางไม่อ้วนนะลูกเขยคนโตเป็นคนผอมๆไม่อ้วน อยู่ประเทศนอร์เวย์ค่ะคุณวอนพินิจนะคะ โมอย่างเดียว ช่วงนี้คุยเพลินค่ะเป็นคนที่ชอบคุยเรื่องครอบครัวสามี ลูกเขยกินเก่งกินเผ็ดเหมือนเหมือนเอ่อกินเก่งเหมือนพ่อตาแต่ไม่กินเผ็ดสามีพัดนะคะไม่กินเผ็ดแต่ชอบขนมจีนน้ำยาใส่ปลาร้านิดหน่อย เป็นคนคุยเก่งค่ะนะต้องทำใจว่าถ้ามาเจอช่องนี้คือคุยเก่งค่ะ ลูกสามีโตหมดแล้วค่ะสามีมีลูกสาวสามคนโตหมดแล้วมีลูกเขยสามคนนะคะ มีลูกสามแล้วก็มีลูกเขยอีกสาม แล้วก็วันพฤหัสนี่หลานจะมาหลานชายสองคน อายุแปดขวบกับสิบขวบหลานสาวหนึ่งคนอายุหกขวบพวกวันพฤหัสจะมาเล่นสนามหญ้าตรงนี้ค่ะ สนามหญ้าตรงนี้นะคะวันพฤหัส วันพฤหัสลูกหลานจะมาเล่น ที่นี่เพราะว่าเขาหยุดปีใหม่กัน มาค่ะมาอยู่ด้วยกันค่ะคุณเลยามาค่ะ ขออนุญาตติดตามได้เลยค่ะขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ สามีไม่มีลูกด้วยกันนะเพื่อนๆพัดกับสามีไม่มีลูกด้วยกันเพราะว่าเราแก่แล้วค่ะเพื่อนๆสามีอายุห้าสิบสองนะ <laughs> สามีอายุห้าสิบสองแก่แล้วพัดอายุสี่สิบหกแก่แล้วเราก็เลยไม่มีลูกนะคะ เราก็เลยกะว่าเราจะไม่เอาลูกนะ ตอนนี้ชีวิตมีความสุขตามภาษาตายายค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ชีวิตมีความสุขตามภาษาตายายคือ ก็อยู่กันแค่สองคนกินกันแค่สองคน ก็ประหยัดเงินไปเยอะเลยนะ หนึ่งประหยัดเงินสองสามีไม่ต้องทำงานหนักสามเวลาเราไปเที่ยวเราก็จะเที่ยวแค่สองคนตายายค่ะ ก็จะมีลูกหลานมาหาแค่เดือนละครั้งสองเดือนครั้งนะ หรือเราไปหาลูกหลานแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆนี่พัดให้ดูต้นคริสต์มาสค่ะ ชอบมากเลยนะตอนนี้ ข้างหลังบ้านมีต้นคริสต์มาสต้นเล็กอยู่สี่ต้นค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ข้างหลังบ้านมีต้นคริสต์มาส ต้นเล็กๆสี่ต้นค่ะชอบทั้งสี่ต้นเลย ต้นที่หนึ่งนะ แล้วก็ต้นที่สองค่ะ คริสต์มาสต้นเล็กต้นที่สองค่ะ ชอบชอบต้นคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆอยู่สองคน ใช่อยู่สองคนมีความสุขได้ค่ะเพื่อนๆ คือเราสองคน ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเด็กอ่อน <laughs> สองคุณแม่ไม่พร้อมท้องค่ะ เพราะกรรมพันธุ์บ้านนี้ มีเป็นมีหลานเป็นออทิสติกค่ะ หลานคนนี้คือเกิดจากลูกชายคนเล็ก <laughs> พูดผิดเอาใหม่ น้องชายคนเล็กสามีพัด เขามีลูกตอนแก่แล้วเขามีลูกเอ๋อหนึ่งคน น้องชายสามีอายุสี่สิบสี่ปี แล้วก็น้องสะใภ้เป็นฝรั่งเหมือนกัน เขามีลูกเป็นออทิสติกอายุ แปดขวบแต่พัฒนาการเหมือนเด็กห้าขวบเพื่อนๆสามีก็เลยไม่มีลูกพัดกับพัดพัดกับสามีเลยคุยกันว่าเราจะไม่มีลูก อยู่เมืองสตันเชค่ะคุณเปิ้ล สวัสดีทักทายจากสตันเชประเทศนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีทักทายจากสตันเชประเทศนอร์เวย์ลบหนึ่งองศาหิมะตกค่ะเพื่อนๆนะ เหตุผลคือพัดและสามีมีเหตุผลว่า ก็เหมือนกรรมพันธุ์เป็นออทิสติกเราก็เลยไม่เอาดีกว่า สองก็คือลูกโตแล้ว สามอันนี้เจอมาหมาดๆ <laughs> อยากไปเที่ยวมาค่ะคุณเปิ้ลมาเที่ยวด้วยกันเมืองสตันเชค่ะ ใช่หิมะตกค่ะหิมะกำลังตกค่ะเพื่อนๆอาทิตย์นี้หิมะตกทุกวันเลยอาทิตย์นี้หิมะตกทุกวัน อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้จะเป็น น้องชายคนกลางสามีค่ะ น้องชายคนกลางสามี เขามีเมีย แฟนใหม่เขานะ แฟนใหม่เขามีลูกติดสองคนเพื่อนๆสามีบอกว่าไม่ชอบเลยเสียงเด็กโวยวายเมื่อวัน เมื่อวานเนี้ยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะเพื่อนๆวันไหนอ่ะ วันวันเสาร์ใช่ไหมเมื่อวานวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะโอ้ไม่ใช่สิวันเสาร์สองวันก่อนเนาะ เมื่อวันเสาร์เราไปกินเลี้ยงปีใหม่อีกรอบหนึ่ง น้องชายสามีมาสองคนเลยนะ น้องชายและหลานเพื่อนๆหลานทั้งหมด สาม สี่เจ็ดและแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองแค่เด็กอย่างเดียวอ่ะสิบสองคนเพื่อนๆนับผู้ใหญ่ด้วยสิบเก้าคนนะ เมื่อวันเสาร์ไปกินเอ่อกินเลี้ยงปีใหม่บ้านแม่ย่าทั้งหมดสิบเก้าคนเฉพาะเด็กสิบสองคน แล้วลูกติดนะคะอันนี้จะเป็นลูกติดน้องสะใภ้คนกลางนะ ฟังชัดๆว่าลูกติดน้องสะใภ้คนกลาง เป็นผู้ชายแต่กรี๊ดกรี๊ดเหมือนเด็กผู้หญิงเลยอะเพื่อนๆ พัดนั่งหันหลังให้พวกเขาเพราะว่าต้องแยกเป็นสองกลุ่มเนื่องจากเด็ก เด็กแปดขวบถึงสิบขวบเองอะเพื่อนๆ เขาจะเป็นคนสมาธิสั้น เวลาเขาเล่นเขาหยอกเขาร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วเราก็แบบเสียงเหมือนโดนเชือดนะเพื่อนๆเสียงกรี๊ดกรี๊ดเหมือนโดนเหมือนเชือดหมูอะ พัดก็เลยหันไปมองว่าเสียงจากเด็กคนไหน พัดนะไม่ได้จำชื่อหลานไม่ได้ทุกคน <laughs> พัดจำชื่อหลานไม่ได้ทุกคนค่ะ แต่พัดหันไปตามเสียงไงเสียงกรี๊ดกรี๊ดพัดก็เลยหันไป ตอนแรกคิดว่าเด็กผู้หญิงร้องกรี๊ดกรี๊ดนะ ตอนแรกคิดว่าผู้หญิงร้องกรี๊ดกรี๊ดเลยหันไปอ้าวเด็กผู้ชายนี่นะ เด็กผู้ชายประมาณแปดขวบร้องกรี๊ดกรี๊ดนะคะ เขาเป็นเด็กสมาธิสั้นค่ะเพื่อนๆ แต่เป็นลูกติดของแฟนนะ ลูกติด แฟนของน้องชายคนกลาง ลูกติดแฟนน้องชายคนกลางนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกของน้องชายคนกลาง เออสามีก็เลยจริง ๆ แล้วสามีเคยเล่าให้พัดฟังอยู่ว่า ตัวเองต้องทำใจนะหนึ่งวันนี้เด็กเยอะสองก็คือเด็กบางคน เขาจะมีอาการแบบนี้แบบนี้ สามีพัดก็จำชื่อไม่ได้ แต่เขาจะเล่าให้ฟังว่า จะมีครอบครัวนี้จะมีแบบนี้ ครอบครัวนี้จะมีแบบนี้ เขาจะเล่าคร่าวๆให้เราฟังเพื่อให้เราทำใจและให้อย่าเออเหมือนไม่ให้เราตกใจแล้วก็ให้เราเตรียมรับมือกับสถานการณ์นั้นนะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะคุณคิมนะคะ พัดมียาและพัดก็จะดื่มน้ำขิงค่ะเพื่อนๆหลังจากลงไลฟ์สดแล้วพัดก็จะชงน้ำขิงดื่มค่ะ พอพอสามีพัดเขาไปเจอเด็กแต่ละคนน่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าพอแล้ว เราอยู่กันสองคนดีกว่า พัดกับสามีก็เลยเต็มใจที่จะอยู่กันแค่สองคนไม่มีลูกแล้ว เพราะพัดอายุ สี่สิบหก สามีอายุ ห้าสิบสอง แก่ทั้งคู่แหละ อยู่เลี้ยงหลานดีกว่านานๆหลานมาหาทีก็เลี้ยงหลานที แต่ถ้าชวนนอนที่นี่นางนอนนะ <laughs> หลานสาวนะคะ แต่ละคนชวนนอนนางนอนนะ นางชอบนางติดพัดค่ะ นางชอบถามคุณยายสูงเท่าไหร่ คุณยายทำอันนั้นให้หน่อยได้ไหมชอบเล่น หลานสาววัยหกขวบชอบเล่น <laughs> อยู่เมืองสตันเชค่ะอยู่เพิ่งมาได้สามเดือนค่ะคุณเปิ้ล ปีหน้าก็จะมารอเรียนเนาะเพราะว่าพัดมาด้วยดีวีซ่าเพิ่งมาได้สามเดือน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องรอบัตรสีชมพูเพื่อไปเรียนเนาะ เรียนแล้วก็ทำงาน step ปีหน้าคือเรียนแล้วก็ทำงานเนาะ ค่ะ นี่คือสไตล์พัดเนาะเพื่อนๆเนาะ พัดก็เลยอยากจะบอกกับเพื่อนๆทุก ๆ คนว่าชีวิตมีความสุขนะ ถ้าเรามองสิ่งรอบๆตัวให้เป็นความสุขนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม พัดจะมีความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบบ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น ไม่ได้ เดือดร้อนเลยถ้าเราไม่มีลูกนะคะ ชีวิตนี้คิดเสมอว่าเราจะมาเรียน เราจะมาทำงาน ช่วยกันสร้างเก็บเนื้อเก็บตัวอีกครั้งสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวอีกครั้ง สวัสดีทักทายจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีทักทายจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาลคนสวย สวัสดีค่ะ เจอกันในเว็บเดทค่ะ พัดกับสามีเจอกันในเว็บไทยคิวปิดนะคะ ไม่ได้ไปพัทยาค่ะ เป็นคนกลัวฝอ <laughs> ไม่กล้าไปดงฝรั่งทั้งที่ในเมืองบุรีรัมย์มีฝรั่งแต่ก็กลัวฝอค่ะ ก็เลยหาในเว็บเดทดีกว่าปลอดภัย หนึ่งไม่เก่งอังกฤษค่ะ สองต้องทำมาหากินเป็นแม่ค้าขายของอยู่ที่ตลาดเนาะ ก็เลยเลือกหาแฟนในเว็บเดทที่ชื่อเว็บไทยคิวปิดนะคะ ปลอดภัย สวัสดีทักทายค่ะ หิมะสวยเนาะ หิมะสวยใช่ไหม สวยค่ะเพื่อนๆดูสิ เป็นคนชอบค่ะ ชอบเล่น มีน้ำขิงดื่มค่ะเพื่อนๆ พัดมาที่ประเทศนอร์เวย์พัดจะดองขิงไว้กับน้ำผึ้งนะ แล้วก็จะมีร้านไทยนะคะ ร้านไทยในนอร์เวย์มีขิงขายค่ะ มีขิงสดขาย พัดก็ซื้อขิงสดมาดองกับน้ำผึ้งไว้ แล้วพอถ้าพัดไม่สบาย พัดก็จะชงน้ำขิงดื่มนะคะเพื่อนๆ สมุนไพรไทยดีและมีประโยชน์นะ พัดอยากจะบอกกับทุกคนว่า การมาอยู่ต่างประเทศน่ะเพื่อนๆ สมุนไพรไทยอ่ะทิ้งไม่ได้เลย ดีและมีประโยชน์ ความฝันของหนูเล่นหิมะใช่ไหมมาจ้า เดี๋ยวก็จะเก็บพี่พัดเอาไปฝันนะ สวัสดีค่ะคุณนัทธาสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คุยภาษาอังกฤษค่ะ พัดกับสามีคุยภาษาอังกฤษมาตลอดเลยค่ะ พัดฝึกภาษาอังกฤษทางช่อง YouTube ค่ะ พัดฝึกภาษาอังกฤษจากช่อง YouTube หาฝอในเว็บเดทที่ชื่อไทยคิวปิด สวัสดีทุกๆ user เลยค่ะ ขนาด ขนาดบุรีรัมย์เป็นดงฝรั่งพัดยังกลัวฝรั่งเอาง่ายๆนะ จังหวัดบุรีรัมย์นะดงฝรั่ง พัดยังกลัวฝรั่งเลย ช่วงที่เขามีแข่งมอเตอร์ไซค์ motor racing น่ะ พัดไม่ไปนะเพื่อนๆพัดกลัว หนึ่งเรายังไม่เก่งภาษา สองเราไม่รู้ว่าฝอเข้ามาไม้ไหน แต่เลือกเก็บตัวแชทในมือถือดีกว่า คุยแล้วก็แชทในมือถือดีกว่าค่ะ ปลอดภัย หนึ่งไม่เก่งอังกฤษ สองปลอดภัย คนไหนไม่ชอบบล็อก แค่นั้นเอง เก่งนะคะ เรียนพูดจะใช่ค่ะ พัดฝึกมาจากช่อง YouTube ค่ะ เพื่อนๆจดทุกวัน จดท่องพูดวันละสามประโยค Good morning did you sleep well I miss you do you miss me <laughs> Do you like me Do you like my house ฝึกจนเก่งค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ คุณเหน่งอยู่บุรีรัมย์เหมือนกันใช่ไหม มีแฟนฝอประเทศอังกฤษเหรอคะ Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฝึกภาษาอังกฤษทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนเช้าล้างจานซักผ้าก็เปิดเสียงฟังละ เปิดเสียง YouTube ฟังนะคะ ฝึกภาษาอังกฤษล้างจานซักผ้า แล้วก็พอไปตลาดก็เอาหูฟังใส่หูฟังอีก พอสองทุ่มเอากระดาษปากกามาจดนะ ไม่เสียค่ะ พัดเล่น พัดเล่นไม่เสียตังค์นะคะ สวัสดีทักทายจากเชียงใหม่ How's the weather in เชียงใหม่คะ อากาศที่เชียงใหม่เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ลบหนึ่งองศาไม่ค่อยหนาวค่ะเพื่อนๆ พัดใส่เสื้อสี่ตัว พัดใส่เสื้อสี่ตัว เพราะใส่เสื้อสี่ตัวค่ะทำไมถึงไม่หนาว เพราะใส่เสื้อสี่ตัวค่ะ ชื่อเล่นไทยไทยคิวปิดค่ะเพื่อนๆ พัดเจอสามีในเว็บไทยคิวปิดนะ เพื่อนๆเวลาคุยกับฝอนะคุยแค่หกเดือนพอนะ ถ้าภายในหกเดือนฝอไม่ไปหาเลิกเลยนะ เลิกคุยนะ ใครที่เปิดกล้องคุยกับฝอแล้วนะคะหกเดือนแล้วฝอยังไม่ไปบล็อกหาใหม่นะ นานไหมคะกว่าจะเจอนานค่ะ อยู่ในเว็บสองปี <laughs> อยู่ในเว็บสองปีแต่เจอสามีนะคะหนึ่งเดือนก็เจอแหละ พัดอยู่เมืองบุรีรัมย์ค่ะคุณปิ๊ก พัดอยู่ตัวเมืองบุรีรัมย์ พัดอายุสี่สิบหกค่ะ พัดอายุสี่สิบหกนะคะ ไม่ยากค่ะ ไทยคิวปิดเล่นง่ายนะ ไม่หนาวค่ะ ใส่เสื้อสี่ตัวไม่หนาวค่ะ <laughs> เตรียมพร้อมค่ะเพื่อนๆ ถุงมือลูกสาวคนเล็กซื้อให้ เสื้อตัวนี้ลูกสาวคนโตให้มานะคะ สวัสดีค่ะ อยู่สุพรรณที่นั่นหนาวไหมคะ หนาวค่ะ วันนี้ลบหนึ่งองศา <laughs> อ้าวนะคะ เริ่มงงแล้วใช่ไหมอีกคนหนึ่งบอกว่าไม่หนาว อีกคนหนึ่งบอกว่าหนาว ถ้าใส่เสื้อตัวเดียวหนาวนะ ออกมาอย่างนี้เสื้อสี่ตัวไม่หนาวค่ะ ที่สุพรรณเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆอ่าเว็บเดททุกเว็บมี scam สแกมเมอร์ผู้ชายขายฝันพวกโรคจิตชอบโชว์ มีทุกเว็บเลยค่ะ เพื่อนๆอย่ากลัวกับการเจอ scam สแกมเมอร์พวกโรคจิตพวกชอบโชว์หนอนนะคะ จริงเหรอสุพรรณร้อนใช่ไหม Take care of yourself ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พัดเล่นไม่เสียเงินนะ ของพัดเป็นตุ๊กตาสีเทาเล่นไม่เสียเงิน แต่สามีเสียเงิน สามีเสียหกใบแดง สามีเป็นสมาชิกหนึ่งเดือน สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์ค่ะผม สวัสดีทักทายค่ะ ชื่อเว็บไทยคิวปิดค่ะ พัดเจอสามีในเว็บไทยคิวปิดไม่เสียเงิน สามีเสียหกใบแดงเป็นสมาชิกหนึ่งเดือน ช่วงนี้ใครว่างเข้าเว็บเดทนะ ช่วงนี้ฝอโซนยุโรปฝอโสดอยู่ในเว็บเดทเยอะเลย แล้วถ้าใครเปิดกล้องคุยกันแล้วหกเดือนฝอไม่มาหา แนะนำให้หาคนคุยเพิ่มอย่าไปรอ จริงเหรอคะ สวัสดีค่ะน้องอาสาบอกว่าอยู่บุรีรัมย์